Come and fly, come and fly away with me.
วี อาร์ Sport รับออกแบบจัดทำเสื้อกีฬา เสื้อรุ่น เสื้อทีม เสื้อหน่วยงานต่างๆ แบรนด์จุกโรโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม ย้ำ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก สี่ หก หนึ่ง สี่ สาม
ถ้าใครอยากถูกหวย ใครอยากได้แชมป์ ไม่มีใครยอมใครเลย คู่ต่อไปนะจ๊ะโรงเรียนบ้านคลองมะขามมาแล้วหรือยัง ถ้าผู้จัดการทีมได้ยินเสียงแล้วเรียนเชิญนะจ๊ะโรงเรียนบ้านคลองมะขามเนาะมารับเสื้อชูชีพได้เลยจบจากคู่สหายสุราโรงเรียนคลองมะขามจะเป็นหมึกสายพบกับศิลปะนารายณ์ก็ต้องขออนุญาตนำเรียนและประชาสัมพันธ์ตอนนี้
เลยไป
งดแป๊บหนึ่งนะเพราะเด็กปล่อยตัวกำลังกลับตัวดูนะครับว่าซิสเตอร์
อ่ะ
จะกลับมาพลิกได้อีกหรือไม่ ระหว่างทีมหมู่สามคาราเบลจะยอมปล่อยให้แชมป์หลุดมือไปหรือเปล่า
นี่พี่
จับตาดูให้ดี
ยังไวไปขึ้นทางนู้นหน่อยอยู่ทางนู้นได้ยินแต่เสียงเพลง
ต้องบอกว่าขอบคุณทุกกองเชียร์นะขอบคุณกองเชียร์ด้วยนะจ๊ะโดยเฉพาะพี่ดาโกนี่โอ้เห็นน้องคนนั้นเต้นแล้วสุดยอด
เก็บเสียงไม่ได้
ดีนะมีเชือกกั้น ดีนะมีเชือกกั้น ถูกใจถูกใจ วัยเดียวกัน <laughs> ต้องขอบคุณทีมหมู่สามคาราเบล นี่นี่เขามีผมมีวิกด้วยโรงเรียนคลองมะขามมาแล้วหรือยังจ้าทีมชาย เมื่อวานนะครับฟื้นคืนชีพ อ่า ทีมคลองมะขาม นี่ต้องขอบคุณนะครับนี่ พรานทะเลบูรพานี่นี่จ่าแม็กจ่าแม็กนี่เป็นคนเก็บภาพเนี่ยและภาพโดนมีเพจส่วนตัวด้วยขอบคุณจ่าแม็กนะครับนำภาพบรรยากาศดีๆนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ้าวโรงเรียนคลองมะขามคืนชีพอีกแล้วครับ อ๋อคลองใหญ่สุดสวยเข้ารอบ รอจับประกบคู่จ้ะ ทีมชนะสามทีมขอตัวแทนจ้ะผู้หญิง แหมต้องนำเรียนพี่เด็กนี้ครับว่าผมแอบดีใจนิดๆผอ.กระโดดผมนึกว่าทีมเรียนทีมคลองมะขามผู้หญิงเข้ารอบ ผมจะได้ดูแกมาลำไทยในน้องท้องทะเล แล้วกลัวไม่ลำไทย
ข้าวหลาม มีข้าวหลามมาขายไหม
มีข้าวหลามมาขายแล้วดูกูต้อมต้องเอาข้าวหลามมาขายอยู่หัวเรือด้วย วันนี้ข้าวหลามเล็กหน่อยนะเพราะเมื่อวานขายหมดแล้ว ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.ได้มีโอกาสกลับมาคืนชีพอีกรอบหนึ่งนี่ เราได้มีโอกาสแล้วฉวยโอกาสนี้ไว้ให้ดี ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมคลองใหญ่สุดสวย นี่ ได้มีโอกาสให้น้องๆซิสเตอร์ ได้กลับมามี
เกือบไหมอ่ะ เกือบยัง ว้าว
สะพานเจ็ดวันอันตรายช่วงนี้ท่านได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เรื่องหมวกกันน็อกสำคัญมากใบขับขี่ด้วยพรบมอเตอร์ไซค์นะต้องฝากนิดนึงโดยเฉพาะเมาไม่ขับเมาไม่ขับแล้วจะขับยังไงหลับหลับที่จุดจอดวันเลย
นี่ครับมีสะพานข้ามด้วยนะทุกคนนะ ข้ามไปอีกฝั่งได้นะครับ สวัสดีครับ
กันมาเลยใส่จานทานกันที่เรียบร้อยเลย
หักไหมเนี่ย
ขอบคุณนะครับแฟนทีมงานเทศบาลหาดเล็กนะครับข้าวอร่อยมากเลยทีเดียว
เฮ้ย
โอ้กินถึงบ้านแล้วหิวถึงนู่นน่ะถึงจันทบุรี
ด้วยไอ้เหี้ย ห่างห่าง
ไม่พ้นไม่พ้นถึงเรือถึงเรือถึงทางอ่า เมียสั่งเลย ของที่ของจริงครับของจริง มีสักดูกันก็ได้ ไม่ได้นะครับก็มีโอกาสแก้มือครับ สัตว์เอง แม่ของ ผู้จัดการทีมหมู่สอง ไม่ออก <laughs> นะครับคอมะขามจะพบกับบึงสายนะครับจับตาดูให้ดีคอมะขามเนี่ยฆ่ามาหลายทีมแล้ว นะครับฆ่ามาหลายทีมส่วนคู่นี้นะครับตอน
เออ เรือเรือชนเรือชน
โอ้ โอ้ จากต้นไม้ลำใหญ่ลำงามล่องลอยน้ำเป็นลำนาวา พร้อมใจกันปิดบ้านร้านรวงรวมวงสวงนาคีนาคา เดือนสิบสองน้ำนองเต็มฝั่งสอบความหวังกำลังวังชา เรือเด็ดจากลุงเจ้าพระยา เจ้านาคาอยุธยาคงคา โอ้ โอ้ แม่หมุนชีเรือดีสานปิงอาหารวังยมลังไหล น่านบ้านสูงเชื่อมเหนือบ้านไทย ไกลแสนไกลน้ำโขงยงมา แม่ตาปีเรือที่เรือชัย จากเมืองใต้เมืองเหนือนานา ประเพณีโบร นานมา รวมนาวาทุกความด้านไทย ถึงกองขยับ พาเรือขยับ สิงขึ้นตดตรงจากภาคอีสาน จับแค้นมาเป่าเจ้าไล่มันมัน สีสอประสาน งานบุญผ่านไทย เออกองยาวเออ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 อืม ทิ้งทิ้งทิ้ง โอ้ ยเต้ย เงยเงย มิสเตอร์สเน่ สเน่ซัง ฟอร์มคอนแกนอีสาน เอามาแล้วเว้ยมาแล้ววะ
ของเขาของเราไม่มา
มา เอาเจวีซีก็มา
เอาเจวีซีก็มา
เอานาก็อีก็มา
เอานาก็อีก็มา
เฮ้ยมา ไป โอ้ โอ้ ดอกพันสานนาวางามเด่นคืนเดือนเพ็ญยันลาลมหนาวเทศกาลงานแข่งเรือยาว มาหนุ่มสาวช่วยเป็นแรงใจไม่เหนื่อยไหมจำพายเหนื่อยไหม พ่อยอดชายคนเก่งของฉัน พึดจำพึดเอาพึดพร้อมกัน ช่วยรางวัลนั้นคงไม่ไกล โอ้ โอ้ เป็นเรือโลกคนโหคนหา จมน้ำท่าพลาดชิงรอบสอง แพ้ไม่ถอยไม่ถือคนมอง พายเป็น รองแต่ใจยังมันแม้พลาดพลังถ้วยเงินรางวัล เงินพนันที่สอดให้ใส่ซองขอนิดหน่อยน้ำในหลูยาดองจับมือนวลน้องเรายองใจได้รองเฮ้ย จำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำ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 บึด เอาไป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 ให้เฮาแลนให้เฮาแลนเสาแสแว่นดำจำไอ้ไอ้แน่ เชียร์ไอ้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 ให้จนน้ำแตกให้จนน้ำแตกให้หัวเราแหวกโป่งเข้าเส้นชัย ศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำ
งเรืออีสานเรือนานบ้านเหนือชื่อเสียงเรือไม่เคยเป็นรองเรือภาคกลางแม่ตะเคียนทองอยากประลองเรือใต้ตาปี เรือเมืองใต้ชักพระชิงธงเรือน้ำโขงเชื่อมโยงไทยลาวเจ้าพระยาเรือใหญ่เรือยาวปิงวังเจ้าสู่เขาเข้าวินตั้งตารอหน้าจอทีวีจ้องให้ดีมีแต่ลำหินหินเสียงภาคเรือบนฝั่งพื้นดินใจขาดดิ้นลิ้นรัวปืนไฟ
เร่งขึ้นมาอัดขึ้นมา หนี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 ออกมาหนีออกมาหนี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 จี้ขึ้นมาอัดขึ้นมา จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมา
แรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงดีชนะ แรงตกแพ้พ่าย แรงเชียร์สุดใจจำพายสุดแรง จำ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  เสียงอื้ออึงที่หนึ่งสายน้ำร่วมเฮตามชูถ้วยรางวัลร่วมยินดีทีมเก่งของฉัน เสร็จจากงานมืดคำรำรายกีฬาไทยวิญญาณไทยแท้ผู้พ่ายแพ้มีกำลังใจ ไว้ปีหน้าจะกลับมาใหม่ วัดฝีพายชิงเจ้าสายน้ำ จำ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 
ประเพณีแข่งขันเรือยาวประจำปีนี้ร่องน้ำที่หนึ่งได้แก่เรือเจ้าแม่ตะเคียนทองสุวรรณหงส์นาวาร่องน้ำที่สองเจ้าแม่บัวลอยนาวาศักดิ์สิทธิ์เข้าประจำทุ่นแล้วพี่น้องออกมาแล้วโว้ยเจ้าแม่บัวลอยจับเข้ามาไหวไหมจับออกไปจับออกไปเจ้าแม่ตะเคียนทองจี้เข้าไปจี้เข้าไปสุวรรณหงส์บอกว่ามาได้เลยไม่กลัวไม่กลัวยังไงก็ไม่กลัวนาวาศักดิ์สิทธิ์จับเข้าไปหัวเรือสมันเกอเสมอกันจับเข้าไปตีแรงแสงออกไปลอดสะพานมาแล้วโว้ย
เอาละโว้ยยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครระหว่างเจ้าแม่บัวลอยกับเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับตอนนี้ยังคู่ซีคู่ซีสูสีกันเหลือเกินยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครระยะทางแปดร้อยเมตรไม่ใกล้ไม่ไกลระยะทางแบบนี้เจ้าแม่บัวลอยบอกว่าตีลันฟันแทงขึ้นมาคู่ขี้สูสีกันเหลือเกินระยะทางอีกสองร้อยเมตรสุดท้ายยังดูไม่ออกว่าใครเป็นใครสูสีกันเหลือเกินเว้ย
เล่นขึ้นมาอัดขึ้นมา